เที่ยวจีนครั้งแรกใน 1 นาที ดูจบเที่ยวตามได้เลย จะเป็นยังไง ตามไปดู ทริปนี้นะครับเป็นทริปทัวร์ 6 วัน 5 คืน
ที่แรกที่เห็นสวยเหมือนภาพวาดก็คือหมู่บ้านฝูหลงเจิ้น
หมู่บ้านที่มีน้ำตกอายุกว่า 2,000 ปี ต่อไปนะครับก็คือหมู่บ้านโบราณเฟิ่งหวง หมู่บ้านที่มีภูเขาล้อมรอบ มีแม่น้ำถัวเจียงไหลผ่าน ซึ่งเป็นสถานที่ที่สวยงาม มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองครับ กลางวันว่าสวยแล้ว กลางคืนนี่มีแสงสวยเป็นอีกแบบเลยครับ และก็มีของกินที่รสชาติอร่อยเยอะแยะมากมายที่สะพานสายรุ้ง ทริปนี้นะครับเป็นทริปทัวร์พรีเมียม 22 คน ไม่เข้าร้านรัฐบาล รวมอาหารที่พัก ค่าเครื่องรวมทุกอย่างแล้วครับ ใครที่คอแข็งต้องมาลอง นี่ก็คือกระเช้าที่ยาวที่สุดในโลกที่นั่งไปเทือกเขาหลงซาน หรือประตูสวรรค์ครับ ถ้าอยากมีเงินมีทอง อย่าลืมมาลู่ปีเสียนะครับสำหรับใครที่ไม่ขึ้นลิฟต์นะครับ ก็มีบันไดให้พิชิตนะครับ 999 ขั้นครับ นี่คือลิฟต์ที่เร็วที่สุดในโลก ซึ่งจะนำทางเราไปสู่ความเป็นชาวนาวี เพราะที่นี่ก็คือหุบเขาอวตารครับ ที่นี่นะครับถูกจัดให้เป็นที่เที่ยวระดับ 5A เลยครับ นี่ก็คือสะพานกระจกที่สูงสวยและเสียวมากครับ นี่คือตึก 72 ชั้นที่มีความสวยงามมาแล้วก็ต้องให้ถึงนี่สินะที่มาของไอ้หนุ่มหมัดเมา
ข้าคือซุนโงคง
นี่ก็คือทะเลสาบเป่าเฟิงหูครับ ปิดท้ายด้วยเขา 7 ดาว เที่ยวจีนครั้งแรกกับทัวร์อินฟินิตี้